กลับมาติดตามรายการกันต่อฮะ ช่วง DR Zooom in คุยหุ้นต่างประเทศที่มี DR ให้ซื้อขายในตลาดบ้านเรานะครับ วันนี้จะคุยตัว Adobe หลายคนเนี่ยเคยกังวลครับว่า เอ๊ะปกติเขาทำพวกโปรแกรมอย่าง Photoshop แบบนี้เนี่ย ในยุคที่ AI คนสามารถ gen ภาพได้ในราคาไม่แพงอยู่แล้วเนี่ยใครจะไปซื้อโปรแกรมแพงๆมาใช้นะครับ แต่ดูจากงบล่าสุดเนี่ยเขาก็ยังโตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เกาะกับกระแส AI ได้ค่อนข้างดีทีเดียว เดี๋ยวนี้ไปคุยกันดีกว่าว่าเขาทำยังไง แล้วก็แนวโน้มของธุรกิจในอนาคตยังน่าสนใจลงทุนหรือเปล่า อัปเดตกันกับคุณพศุตม์ โถมนาการนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบล.ดาโอนะครับ สวัสดีครับ
ครับพี่บอยสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะวันนี้มาอัปเดตกันตัว Adobe นะครับ น่าสนใจอย่างไรเห็นว่างบเขาก็ยังโตได้ ท่ามกลางความท้าทายเรื่องของ AI ที่เข้ามาแย่งลูกค้าเขาถูกไหมครับ
ครับก็เอ่ออย่างที่พี่บอยเล่าเมื่อกี้เลยนะครับ Adobe เนี่ยเป็นหุ้นตัวหนึ่งเนาะเป็นหุ้นกลุ่ม Software ที่ราคาเนี่ยไหลลงมาเป็นปีละนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยเชื่อว่า AI จะมา disrupt นะครับทำให้ Adobe เนี่ยขายของยากขึ้นเนาะเพราะว่าใช้ AI Gen แทน นะครับแต่ว่าอ่างบล่าสุดเนี่ยรายได้ยังโต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรก็ยังโอเคอยู่
ครับ
margin ก็สูง นะครับ ARR หรือว่าอ่ารายได้ที่เป็น recurring สม่ำเสมอเนี่ยครับต่อปีเนี่ยก็ยังโต
อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่
ครับ
ยังน่าประทับใจอยู่สำหรับหุ้นใหญ่อันนี้นะครับ
อืม
ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าของ Adobe นะครับก็ยังเป็นกลุ่มที่เป็น professional หรือว่าพวกลูกค้าองค์กรใหญ่ๆนะครับที่ใช้เครื่องเครื่องไม้เครื่องมือกันอย่าง
ครับ
Adobe อ่า Acrobat กับ พี ดี เอฟ Photoshop นะครับก็เป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
คิดสภาพเหมือนอ่านักศึกษาเนี่ยชอบใช้ Canva นะครับแต่ว่าอ่า เวลาที่อ่าระดับธุรกิจเขาจะทำ Presentation เนี่ยเขาก็ใช้ PowerPoint
อืม
อ่านะครับ Adobe เนี่ยก็ยังอยู่จุดเดียวกันนะครับเพราะว่าลูกค้าหลักเขาก็คือ
ครับ
Enterprise
ครับ คือคุณภาพมันมันดีกว่า มันดู professional กว่า หรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับ คือพอเป็นระดับงานที่อ่ะอย่างงานกราฟิกนะครับ Photoshop เนี่ยก็สามารถแก้ไขได้แบบระดับละเอียดอยู่แล้วนะครับที่ต้องใช้แบบความเนียบอะไรเป็นหลักนะครับ
อะฮะ อืม
แต่ว่า AI เนี่ยจะมา disrupt ก็เฉพาะส่วนที่เป็นงานที่มันไวๆนะครับอ่าระดับ professional ไม่ต้องสูงมากนะครับเน้นแบบปล่อยเร็ว
อืม ครับ
adopt ไวอย่างเงี้ยนะครับก็จะกินตรงนั้นไป
ครับ ก็จะใช้ Gemini Gen เอาแบบนั้นแทน
อ่าเราก็จะเริ่มเห็นเพจตาม Facebook นะครับก็ปล่อย Gemini ออกมาใช้กัน
อืม อืม เพราะฉะนั้นก็จะมีบ้างบางส่วนลูกค้าบางกลุ่มที่ที่เขาถูกแย่งไปจริง
ใช่ใช่ถูกต้องครับแต่ว่าอ่าก่อนที่จะมี
อืม
AI มาเนี่ย Adobe ก็โตประมาณนี้นะครับไม่ใช่ drop มาขนาดนั้นนะครับแปลว่าอ่า
ครับ
Adobe เนี่ยสามารถหาวิธีนะนะในการ offset ผลจากการ disrupt กลุ่มลูกค้า consumer บางส่วนไปได้
อืม
นะครับอย่าง ARR ตัวเนี้ยนะครับเห็นเลขบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเราลองไปดูไส้ข้างใน
ฮะ
นะครับ ลูกค้าที่มี ARR สิบ อ่า หนึ่งล้านขึ้นไป สิบ ล้านขึ้นไปเนี่ย
ครับ
อ่าโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือสะท้อนว่าลูกค้าที่เป็นระดับ
ครับ
Enterprise เนี่ยที่จ่ายหนักๆเนี่ยยังยังโตเยอะอยู่
โอเค แต่แต่บางคนก็บอกว่า AI เขาเก่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งขึ้นไวมากๆ วันดีคืนดีในอนาคตเนี่ย ลูกค้า Enterprise ที่ยอมจ่ายเนี่ยเขาจะเปลี่ยนใจไหมเป็นไปได้ไหมแล้ว Adobe เขาทำยังไงครับ
อ่านะครับคือปัจจุบันเนี่ยเรียกว่า Adobe เนี่ยเริ่มเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับมองไปสองปีก่อนเนี่ย Adobe เนี่ยพยายามทำ AI ของตัวเองชื่อว่า Firefly นะครับเป็นโมเดล
ครับ
gen รูป gen วิดีโอ gen อ่าพวกกราฟิกเวกเตอร์ใน Illustrator ทำโลโก้พวกนี้
อืม
นะครับแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยเหมือนเขาก็เริ่มรู้นะครับด้วยอ่าอาจจะเป็นเรื่อง know how หรือว่าเรื่องความสามารถในการ train ทรัพยากรต่างๆเนี่ยอาจจะตามคู่แข่งอย่างอ่า OpenAI อย่าง Google เนี่ยอาจจะไม่ทัน
ครับ
นะครับเขาเลยใช้วิธีจับมือกันนะครับก็คือตัว Photoshop เนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับเราสามารถเลือกใช้โมเดลอื่นนอกจาก Firefly ได้ไม่ว่าจะเป็น Nano Banana ของ Google จะเป็นตัว Flux อะไรเงี้ยครับก็คือมีให้เลือกเป็นสิบ สิบเจ้าเลย
อืม
นะครับอืม
ก็คือถ้าใช้แพลตฟอร์มของเขาก็ก็ใช้ AI เจ้าอื่นได้เหมือนกัน
ใช่ครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นว่าใน ChatGPT เนี่ยก็จะมีปุ่มให้ใช้ Photoshop แล้วด้วยนะครับก็คือเราสามารถใช้
อืม
Photoshop บน ChatGPT ก็ได้นะครับหรือว่าจะมาใช้
อะฮะ
ChatGPT บน Photoshop ก็ได้หรือ Google ก็ได้นะครับมีให้เลือกหมดเลย
ก็คือเขาก็จะไปเป็น partner กันแบ่งรายได้กันอย่างนี้เหรอครับ
อ่าก็ต้องมีการแบ่งกันนะครับแต่แน่ๆแหละคือคือไอ้ตรงเนี้ยคือทำมาเพื่อที่จะให้อ่าลูกค้าเนี่ยไม่หนีไปไหนนะครับพยายามจะดึงลูกค้าให้อยู่กับ
อืม
Adobe ต่อไปนะครับแล้วเขาก็ใช้ท่าในการอ่ะขึ้นราคาไหมนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยราคาเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสักห้าสิบเหรียญนะครับพอ
อืม
AI มาเนี่ยเขาก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบเหรียญละนะครับ Creative Cloud Pro
อืมครับ
อืม
ในมุมของเราเองเรามองว่า ทาง Adobe เนี่ยเขาปรับตัวกับกระแสของ AI ได้ได้ถือว่าดีมากน้อยแค่ไหนครับ
ช่วงแรกเนี่ยยังเหมือนจะตามไม่ทันนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าก็อย่างอย่างที่ทางบลโออ่าค้นคว้ามานะครับก็คือตอนแรกเนี่ยเหมือนตลาดจะคิดว่า
อืม ครับ
disrupt คิดว่าโอ้ยเดี๋ยวรายได้น่าจะโตช้าลงแน่ๆ
อืม
นะครับแต่กลายเป็นว่าเขาก็ทำไปทำมานะครับปรับข้างในปรับข้างนอกนะก็ยังโตได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าหุ้นเนี่ยไหลลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับทางบลโอเราก็เลยมองว่าเอ้ยน่าสนใจดี
ฮะ อืม ครับ ในแง่ของราคานี่เอ่อหมายถึงว่าราคาแพ็กเกจเนี่ยครับที่รายได้มันเป็น recurring เนี่ยมันมันสมเหตุสมผลมากน้อยแค่ไหนแล้วเทรนด์มันจะแพงขึ้นหรือมันจะลดลง
คือแน่นอนนะครับว่าถ้าขึ้นราคาไปเรื่อยๆเนี่ยอ่าอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับทาง
อืม
Adobe เนี่ยเขาเลยมีวิธีอ่า monetize หลายแบบนะครับอันแรกก็คือรายเดือนปกตินะครับแต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยก็คือเรื่องของการให้เครดิตในการ
ครับ
Gen AI นะครับคิดสภาพเหมือนหยอดเหรียญ
อืม
นะฮะอย่างถ้าเราซื้อตัวแพ็คเนี่ยนะครับเราอาจจะได้เครดิตมาก้อนหนึ่งอาจจะสัก สองพันไหมนะครับ สามพันไหมนะครับซึ่งถ้าใช้หมดเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องรอให้ครบเดือนก่อนให้มันจะ reset นะครับเราสามารถซื้อแยกต่างหากได้ว่าเอ้ยฉันขอซื้อเพิ่มสักห้าร้อยเครดิตเอามา gen เพิ่มสักหน่อยอ่ามันก็จะเป็นรายได้ที่
อ๋อ
top up ขึ้นไปใน
เหมือนเติมเหรียญเติมเกมเนาะ แบบนั้น
อ่า ใช่ครับ
เออ ก็คือเป็นแนวทางเอาตัวรอดของเขานะครับ แต่ในแง่ของราคาหุ้นล่ะครับเป็นยังไงบ้างช่วงที่ผ่านมา
ครับก็ถ้าเราย้อนกันไปดู นะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหถ้านับจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นปีทองของพวกหุ้น Tech Software นะครับตอนนั้น พี อี ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตอนนี้ P เอ่อ พี อี Adobe เหลือ สิบห้า
ครับ
นะครับโดยที่ growth เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ลดอะไรขนาดนั้นนะถ้านับถ้านับจากยอดสักปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ไหลลงมา
อืม อืม
นะครับก็คิดเป็น discount จากค่าเฉลี่ยประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ค่อนข้างจะถูกแล้วล่ะนะครับ
อืม เทรนด์เรามองว่าเขายังยังโตแบบนี้ได้ต่อไปไหมครับ ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยเฉลี่ยแบบนี้ยังโตได้เรื่อยๆแบบนี้มันมันมั่นคงมากน้อยแค่ไหนครับ
อ่าตอนนี้หลักๆเนี่ย Adobe เนี่ยเอ่อยังคงเป็น อ่ากลยุทธ์เดิมอยู่นะก็คือพยายามเอา AI เข้ามาเสริมมูลค่าของบริการเดิมแล้วก็ขึ้นราคาเป็นหลัก
ฮะ
นะครับแล้วก็เก็บเงินด้วยวิธีต่างๆนะครับรวมถึงมีการปรับอ่า
อืม
operating expense ต่างๆเพื่อจะคุม margin ไม่ให้ลดลงไปมากกว่านี้
อืม
นะครับเพราะว่าอ่ายิ่งมีคนใช้ AI มากขึ้นเนี่ยก็ต้องมีการใช้ไฟฟ้านะมีการมีการรันชิปหลังบ้านในการประมวลผลคำตอบประมวลผลภาพส่งไปให้
อา
user นะครับซึ่งดูแล้วเทรนด์เนี่ยทางบลโอเห็นว่าเอ้ยยังดียังดูดีอยู่ นะครับอย่างน้อยเนี่ยอยากให้จับตาเลข ARR นะครับหรือว่ารายได้ recurring ต่อปีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะโตไม่ต่ำกว่าสองหลักละอ่าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าคือถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยจะกลายเป็นว่าเหมือน AI จะไม่ได้ถูก monetize จริงๆนะครับแต่ตอนนี้คือมันเริ่ม
อะฮะ
monetize แล้วไง
ครับ
นะครับก็ไม่ควรจะต่ำกว่านี้
ครับ
นะครับ
ทั้งฝั่งต้นทุนทั้งฝั่งเงินลงทุนของเขาบวมมากขึ้นไหมครับ เพราะว่าถ้าจะจับกระแส AI มันก็ต้องใช้ตังค์เหมือนกัน
อ่าที่จริง Adobe เป็นบริษัทที่มี Free Cash Flow generate มาเรื่อยๆเยอะมากนะครับแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยเหมือนพอราคาหุ้นมันไหลลงมาเยอะใช่ไหมครับทางบริษัทเนี่ยก็มีการซื้อหุ้นคืนแบบเยอะมากๆเหมือนกัน
อืม
นะครับกลายเป็นว่าตอนนี้เงินสดที่ generate ออกมาได้เนี่ยเอาไปซื้อหุ้นคืนแทบจะทั้งหมดเลย
อ๋อ
อ่านะครับ
ก็เลยอาจจะเหลือสตุ้งสตังค์ไม่ถึงกับเยอะมาก เพราะว่าไปเน้นซื้อหุ้นคืนแทนแบบนั้น บริหารทางการเงินแทน
ใช่พยายามบอกอะไรบางอย่างให้กับนักลงทุนนะครับ
อาๆๆๆโอเค สรุปให้เราหน่อยสิครับ ตัว Adobe เนี่ยปัจจุบันเขายังมีป้อมปราการมีโหมดที่แข็งแรงมากน้อยแค่ไหนในการต่อสู้แล้วก็เอาตัวรอดในกระแส AI ทุกวันนี้
ครับสรุปก็ key หลักนะครับ moat ของเขาเนี่ยคือลูกค้า Enterprise นะครับที่เอ่อต้องเรียกได้ว่าเหมือนใช้กันทุกใช้กันหมดทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น พี ดี เอฟ นะไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ใช้กันหมดทุกคน
อืม
นะครับ Photoshop เนี่ยนะครับไปถามหน่วยมางานไอ้ Marketing ของแต่ละบริษัทเนี่ย
ครับ
ก็ใช้กันหมดนะครับไม่น่าจะมีใครไม่ใช้นะครับ Illustrator ก็เหมือนกัน
อืม
นะครับทำให้ลูกค้าหลักของ Adobe เนี่ยหลังจากนี้ก็ยังจะเป็น Enterprise อยู่นะครับก็ยังจะคงจะเอ่อยึดโยงอยู่กับ Adobe ต่อไปนะครับเปลี่ยนเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากแล้วนะครับเพราะว่าคนในองค์กรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นกลางเนี่ยเขาก็ถูก
ครับ
train มาด้วยการใช้ Adobe
อืม
อยู่แล้วนะครับหรือว่าในวงการภาพยนตร์อย่างเงี้ยครับเขาก็ต้องใช้
อืม
Adobe อยู่แล้วเป็น Industry Standard อันนี้คือ moat อันแรก
ครับ
นะครับอันที่สองก็คือเรื่องของ เรื่องของเอ่อความสามารถในการขึ้นราคานะก็เป็นอะไรที่ต่อมาจากอันแรกนะครับก็ถ้ายังขึ้นราคาได้โดยที่คนเนี่ยยัง stickiness กับมันอยู่นะครับยังไม่ได้ย้ายไปไหนเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องดีต่อ margin
ฮะ
นะครับอันที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของรูปนะครับอันนี้อาจจะเป็นอะไรที่แตกต่างหน่อยเพราะว่าอ่าต้องบอกว่าวงการ gen รูป gen วิดีโอเนี่ยมักจะเจอเรื่องฟ้องร้องเนาะเพราะว่าเอ้ยเอารูปของใครมาก็ไม่รู้นะครับผิดลิขสิทธิ์ละเมิดมา train แล้วก็เอามา gen เป็นตัวละครต่างๆที่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วแต่ว่าของ Adobe เนี่ยอย่างน้อยก็มี Firefly ซึ่งเป็นโมเดลที่ถูก train มาด้วยรูปใน Adobe Stock หรือว่ารูปที่ถูกลิขสิทธิ์จริงๆนะครับก็จะก็จะรอดพ้นจากเรื่อง
อืม อ๋อ โอเค
กฎหมายไปนะครับพวก Enterprise ก็เลยชอบ Adobe นะครับเพราะมันถูกกฎหมาย
อืม อืม ใครอยากชัวร์ก็มาใช้ Adobe ได้ก็ยอมจ่ายตังค์ไปแบบนั้นนะครับ
ครับ
ถ้าให้แนะนำเรื่องของมุมมองการลงทุนเหรอครับ ณ ตรงนี้มันเหมาะกับการลงทุนระยะสั้น เพราะว่าราคาลงมาเยอะ หรือว่าจริงๆถือยาวๆ เพราะว่าเรามั่นใจในพื้นฐานได้เลย
ครับก็ Adobe เนี่ยตอนนี้เนี่ยสำหรับนักลงทุนนะครับทางบลดโอเนี่ยมองว่าใครเป็นสายสะสมก็น่าสนใจนะครับราคาลงมาเยอะใช่ครับ Valuation ก็ประมาณอ่า forward พี อี ประมาณสิบห้าเท่า
อืม
เทียบกับ growth ที่ยังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้อีกสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คิดว่าอ่าน่าจะดีนะครับเพราะว่าที่หุ้นลงมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากเรื่อง
ครับ
sentiment เป็นหลักด้วยเหมือนกันนะครับถ้า sentiment มันมันอ่าอ่า bottom ไปแล้วนะครับพื้นฐานเหมือนเดิมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูก
ครับ
re-rate กลับมาค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยอ่าค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณยี่สิบแปดนะครับแต่ถ้าเรามองแค่ยี่สิบก่อนนะแบบหนึ่ง
ครับ
เอส ดี ที่หลุดลงมาเนี่ยก็มี upside ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละถ้านับจากราคาปัจจุบันอย่างเงี้ยนะครับก็ก็เลยเหมาะกับคนที่ชอบสะสมหุ้น
อืม อืม
value
อา
นะครับรวมถึงคนที่เป็นสายหุ้นหุ้นซิ่งหุ้น growth เนี่ยนะครับช่วงนี้เนี่ยเริ่มมีการปรับฐาน
ครับ
หุ้น AI หุ้นชิปนะครับก็เริ่มจะมีการทำโทษกันนะใครตัวไหนที่โตไม่แรงจริงหรือว่า AI ไม่ได้
อา
monetize จริงก็อาจจะย่อลงมาหุ้น
อา
Software หุ้น SaaS แบบนี้ครับก็ก็เหมาะกับหุ้นเหมาะกับการที่จะ diversify มากลุ่มนี้เหมือนกัน
โอเค
นะครับ
เงินมันจะมีโอกาสวนกลับไปหุ้นที่แบบมัน มัน มัน laggard กว่าเขา หรือว่าโดนตลาดทำโทษลงมาแบบนี้ไหม เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับปกติเอ่อ
อืม
nature หุ้นอเมริกาก็ชอบเวียนกลุ่มไปเวียนกลุ่มมาอยู่แล้วนะครับอย่าง Adobe Salesforce Netflix เนี่ยครับก็จะถูกวนเข้ามา
อืมอืม ครับ
อยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน
โอเค ถ้าสนใจในบ้านเราก็มี DR ใช่ไหมครับ เราแนะนำเป็นตัวไหนค่ายไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ครับสำหรับ Adobe เนี่ยจะมีตัวเอ่อ ADBE ศูนย์หก นะครับของ เค เค พี นะครับก็แน่นอนว่าเป็นตัวที่เอ่อสภาพคล่องเยอะสุดแล้วล่ะนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะครับก็แนะนำตัวที่มีสภาพคล่องก็จะดีกว่า
ครับ อืม อืม
นะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าเอ่อค่าเงินบาทเริ่มจะแข็งนะครับเราก็เลยเห็นว่าเอ้ยตัว DR อาจจะขึ้นน้อยกว่าหุ้นแม่นิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนใช่ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องค่าเงิน โอเค ได้ งั้นก่อนจากกันก็ใครอยากตามข้อมูลดีๆจากทางบล.ดาโอนะครับ ตามได้ทางไหนยังไงบ้างครับ ประชาสัมพันธ์กันเช่นเคย
ครับก็เอ่อใครชอบเนื้อหาดีๆนะครับการลงทุนไม่ว่าจะหุ้นกองทุนต่างประเทศนะครับเรื่องอ่าเศรษฐกิจต่างๆนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับ แอดไลน์ ดาโอเซก นะครับหรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเราก็จะมีหุ้นที่น่าสนใจครับหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นะครับเวลางบออกเราก็จะมีการสรุปออกมาให้แบบนี้
ครับ อืม
นะครับหรือใครชอบฟังนะครับก็อย่าลืมติดตามรายการนะครับ Investment Mastery นะครับก็จะมาเจาะลึกหุ้นที่มี ดี อาร์ ด้วยนะครับ
ครับ โอเค ได้ตามสแกนหน้าจอตอนนี้แล้วก็อัปเดตกันกับทางบล.ดาโอได้นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณพศุตม์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ